ครับก็ครับครับสวัสดีครับโอ้ยหลังจากเฮ็ดจิตอาสาแล้วเราเราทำดีด้วยหัวใจเนาะอยู่โรงเรียนรัฐราชพัฒนา โรงเรียนเพิ่นก็เลี้ยงเขาครับผมเนี่ยครับ เออเลี้ยงเขานะครับ เราหมู่หกกับหมู่สิบสามบ้านรัฐราชพัฒนากับบ้านตัวอย่างสามัคคีหมู่หกตำบลณรงค์ครับ เออโอ้เพื่อนอาหารเพื่อนมีมีหลากหลายครับผมมีน้ำยาขนมจีนส้มตำ นะครับไข่ โอ้จิตอาสาแจ้งจิตอาสาแจ้งคำผล นะครับจิตอาสาวิไลพิมเสน อืม นะครับกินข้าวอิ่มอิ่มท้องแล้วก็นอนเว้นเด้อ <laughs> อ่าครับ โอ้มีเวียกกันวะ โอ้มีงานสิไปต่อ นะครับ โอ้ <laughs> เออ ส้มตำอ่าไข่เจียว ขนมจีนขนมจีนน้ำยานะครับขนมจีนน้ำยา เนี่ย เออ นะครับ ตาสมควรชอบไข่เจียวชอบไข่ตาสมควรชอบไข่ เออไข่เจียว ไข่เจียวนี่เป็นอาหารที่ มีพลังงานเยอะมากเลยครับผมวิตามินรวม นะครับถ้าไข่เจียวอาหารประเภทไข่ อ่าไข่ต้มนะครับไข่ต้มนี่จะพลังงานน้อยนะครับไข่ต้ม อ่า ก็มานั่งกินที่ที่โรงอาหารนะครับผมอ่าโรงเรียน รัตนาพัฒนาสปปสุรินทร์เขตสาม นะครับ อืม นั่งกินอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยวันนี้ก็อยู่ที่โรงเรียนก็เป็นนักเรียนนะฮะอย่างเด็กหญิงเด็กหญิงเกตมณีใสอย่างเงี้ย <laughs> นั่นเห็นไหมพอเห็นหน้าปุ๊บใช้ปุ๊บเลย <laughs> เห็นหน้าผู้ช่วยใช้ผู้ช่วยเลย อ่านักเรียนไปเอาน้ำมาให้แม่หน่อยให้ตาให้ยายหน่อย เออยายแค้นข้าว <laughs> นี่ครับเขาบอกว่าถ้าจะมากินข้าวนี่ต้องเตรียมเตรียมน้ำมาด้วยครับ ค่ะเตรียมน้ำมาเลยครับเตรียมน้ำมาเลยเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนอย่างชุดนี้น่ะเตรียมน้ำมาให้เรียบร้อยนะครับ เตรียมน้ำมาให้เรียบร้อยนั่นคือความความเตรียมพร้อมนะครับผมจิตอาสาเราทำดีด้วยหัวใจเนาะอ่า ครับ กินข้าวอิ่มแล้วก็กลับไปทำธุระส่วนตัวที่บ้าน ก็ในนามของโรงเรียนรัตนพัฒนาก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องชาว จิตอาสาทุกท่านทั้งหมู่หก บ้านรัตนพัฒนาและก็หมู่สิบสามบ้านตัวอย่างสามัคคีตำบลณรงค์นะครับ อำเภอศรีณรงค์จังหวัดสุรินทร์ครับที่ได้มาร่วมกันพัฒนา ในวันนี้นะครับผม นะครับ วันนี้ก็ยินดีด้วยกับท่านผอคนใหม่นะครับ <laughs> อยู่สังขารนี่เอง <laughs> ครับนี่ครับ อ่าคนบ้านเฮา <laughs> ครับผมก็ขอขอบคุณครับผม เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตรับประทานอาหารก่อนนะครับ ผมขอบคุณครับ